สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทย360องศานะครับคอลัมน์นี้อยู่ใน MGR หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่า ฮุนเซนพบทักษิณแค่มาเยี่ยมแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม ก็หมายความว่าแค่มาเยี่ยมจริงเหรอ เนื้อหาใจความครับเริ่มต้น ต้องเรียกว่ามาถึงก่อนใครนะครับ สำหรับฮุนเซนหรือที่จะเรียกกันเต็มๆว่าสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน เรียกสั้นๆก็คือสมเด็จฮุนเซน ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับฮุนเซนเป็นประธานคณะองคมนตรีกัมพูชา เดินทางเข้าพบหรือจะเรียกว่าเข้ามาเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรซึ่งบอกว่ามีอาการป่วยหนักและต้องเข้ารับการพักโทษที่บ้านพัก ในซอยจรัญสนิทวงศ์69ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยเข้าใจกันในชื่อของบ้านจันทร์ส่องหล้านั่นแหละครับ การเข้าพบเนี่ยทำให้มีเรื่องที่ต้องจับตามองกันมากมายเหลือเกินว่าตกลงแล้ววัตถุประสงค์ที่แท้จริงในการมาพบมหารือครั้งนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ เป็นการมาเยี่ยม แล้วก็ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความห่วงใยตามประสาคนที่คุ้นเคยกันมานาน หรือว่าจะมีเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางธุรกิจบางอย่างใช่หรือเปล่า ฮุนเซนเนี่ยโพสต์ภาพผ่าน Facebook นะครับขณะที่เดินทางมาเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรเป็นการส่วนตัว โดยโพสต์ข้อความเป็นภาษากัมพูชาแต่เมื่อแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยมีใจความสรุปว่าอย่างนี้นะครับ เดินทางมาเยี่ยมนายทักษิณที่บ้านในกรุงเทพมหานคร แม้ว่าจะยังป่วยอยู่แต่นายทักษิณได้ให้การต้อนรับอย่างดีแบบพี่น้อง โดยมีลูกสาวคนเล็กก็คือแพทองธารหรือว่าอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยร่วมให้การต้อนรับอยู่ด้วยเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น กัมพูชาจึงได้เชิญอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารเนี่ยไปเยือนกัมพูชาในช่วงระหว่างวันที่ 14 กับวันที่ 15 มีนาคมนี้ เราทั้งสองคนเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน มีโอกาสได้พูดคุยกันโดยที่ไม่มีเรื่องทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง มีแต่การรำลึกถึงความทรงจำในมิตรภาพระหว่างกันตลอด 32 ปีมานี้นับตั้งแต่ปี 1992 ขอบคุณพี่ชายแล้วก็หลานที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ฮุนเซนโพสต์เอาไว้อย่างนี้แหละครับ จากนั้นเนี่ยเวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงตรง ฮุนเซนพร้อมคณะได้เดินทางออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้าหลังจากที่เข้าเยี่ยมทักษิณไปแล้วแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันกับทักษิณและแพทองธารโดยใช้เวลาอยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้านานประมาณ2ชั่วโมงด้วยกัน แม้ว่าฮุนเซนจะโพสต์ยืนยันนะครับว่าการพบกันคราวนี้เนี่ยไม่มีเรื่องการเมืองมีแต่การรำลึกถึงความหลังกันเท่านั้น แต่ด้วยการที่ทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีสถานะพิเศษแน่นอนแล้วครับย่อมถูกจับตามองแล้วก็มีการคาดการณ์กันไปว่าน่าจะมีเรื่องอื่นที่ต้องมีการหารือกันเป็นการด่วนหรือไม่ แล้วก็เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานานเกือบ40 ปี ตอนนี้เพิ่งจะสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นลูกชาย แต่ก็ยังถือว่าฮุนเซนเนี่ยยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในกัมพูชาอย่างแน่นอนนะครับ ทักษิณเข้าใจดีครับนอกจากเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงแล้วเนี่ยยังมีสถานะเหนือรัฐบาลเหนือนายกรัฐมนตรีซึ่งก็คือเศรษฐาทวีสินด้วยเช่นเดียวกัน หากพิจารณาจากความใกล้ชิดเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการที่ฮุนเซนบอกว่ารู้จักกันแบบเพื่อนเก่ามานาน30กว่าปีแล้วเนี่ยครอบครัวทั้งสองครอบครัวนี้ยังต้องถือว่าเป็นดองกันแบบไกลๆด้วยนะครับเพราะว่าหลานของทักษิณก็คือลูกของสมชายกับเยาวภาวงศ์สวัสดิ์เนี่ยไปแต่งงานกับญาติของฮุนเซนก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ สาเหตุที่เชื่อว่าการพบกันของทั้งคู่น่าจะมีเรื่องอื่นมาพูดคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจบางอย่าง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนายทักษิณเคยไปลงทุนด้านโทรคมนาคมที่ประเทศกัมพูชานะครับ และถ้าหากจำเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกัมพูชาที่บริษัทของเขาได้รับความเสียหายไปด้วยเนี่ยจนต้องมีการเรียกร้องค่าชดเชยกลับมา และถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของกัมพูชา ซึ่งเป็นลูกชายของฮุนเซน เพิ่งจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับมีการหารือกันในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องการค้าชายแดนเรื่องการแก้ปัญหาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีเรื่องการเจรจาเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลซึ่งเป็นปัญหาเขตแดนและก็อื่นๆอีกหลายประเด็นแต่ว่าประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนี่แหละครับเป็นจุดที่ได้รับความสนใจขึ้นมาเพราะอะไรครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนอกจากเคยเป็นพื้นที่พิพาทและการอ้างกรรมสิทธิ์รวมทั้งเชื่อกันว่าอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมัน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในการเยือนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาระหว่างการพบกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ย ได้มีการหารือกันเบื้องต้น และมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อหารือกันต่อเพื่อหาข้อยุติและจะมีการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้เพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน และนอกจากนี้นะครับหากพิจารณากันถึงสภาพเศรษฐกิจของกัมพูชาในวันนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาในกัมพูชาพึ่งพาทุนจากจีนเป็นหลัก หลังจากที่เศรษฐกิจจีนเริ่มมีปัญหาเนี่ยก็ส่งผลกระทบมาถึงกัมพูชาด้วย นอกจากนี้ระบบเศรษฐกิจยังต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวและธุรกิจสิ่งทอแต่ว่าจนปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ปัญหาโควิดคลี่คลายลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าธุรกิจทั้งสองอย่างยังไม่กระเตื้องเลยนะครับทำให้เกิดปัญหาการว่างงานขึ้นมา มีปัญหาหนี้สินของรัฐและของภาคเอกชนเพิ่มขึ้น และเมื่อวกกลับมาที่เรื่องการพบกันระหว่างบุคคลสองคนคือฮุนเซนกับทักษิณเนี่ยนะครับทุกครั้งที่มีการพบกันเนี่ย มักจะมีเรื่องให้เกิดข้อครหาจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ทุกครั้งเลยคราวนี้ก็เหมือนกันครับ มีการจับตามองกันว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากการเยี่ยมเยียน อาการป่วยของทักษิณตามที่แสดงออกมาให้เห็นหรือไม่ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องอื่นมาหารือกันด้วยนะครับอีกทั้งสถานะพิเศษของทั้งคู่เนี่ยมันย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะครับโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจที่กำลังถูกจับตามองและกำลังมีคำถามเกิดขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยจากการเปิดเผยของฮุนเซนยังบอกอีกว่าจะมีการเชิญแพทองธารชินวัตรไปเยือนกัมพูชานั่นย่อมแสดงว่ามีการตอบรับกันไปแล้วใช่หรือไม่ถึงกับระบุวันและเวลาดังกล่าวออกมา ดังนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่า นาทีนี้ อาจจะยังไม่สามารถแคะหรือคุยออกมาได้ว่าการหารือเนี่ยมีเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่ก็จริง แต่เมื่อพิจารณาจาก background ของทั้งคู่แล้วเนี่ย มันชวนให้สงสัยนะครับขณะเดียวกันก็ต้องจับตามองการนำคณะไปเยือนกัมพูชาในวันที่ 14 กับวันที่ 15 มีนาคมนี้ ว่าจะมีการคุยกันเรื่องอะไรบ้างเพราะอย่างน้อยเธอก็เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีด้วยเหมือนกันนะครับ